preliminary pre pick Miss Universe Thailand 2025มาริสากินพงษานานค่ะธัญาราษฎรีเรียงนครน,นายกชุดิการสวนรพงศ์สุราชธานีโตพิสาตับเพงเชียงใหม่แก้วกัลายาณสาบุตรสมุทรปราการสาริต้าชิมมหาสารคามชุมมิตาภูม่าประโคน โลบุรีสะสินันกุลาบขอนแก่นอาริยากรสุขพิทักษ์สงขลาอิชยาวีโยโกยามาอุตรดิตถ์นรุมนพิมพักดีภูเก็ตอามองจินกราเซปทุมธานีกมลพรทองพลนครศรีธรรมราชแพรวนิดเรืองทองกรุงเทพมหานคร ปวีนาสิงห์ัรยบุรี